บทที่ห้า หยางอี้จำไม่ได้ว่าในชาติก่อนเคยพบสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้หรือไม่ แต่ยามนี้ขบวนถูกขัดขวางไว้ด้วยองครักษ์จำนวนหนึ่ง พวกเขาเผยหยกแสดงตัวให้หยางเสวียนเจียนเห็น น่าเสียดายที่นางอยู่ไกล จนไม่ทราบว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนใด ตระกูลใหญ่มักจะสั่งทำป้ายประจำตัวให้กับทายาทของพวกเขา บางก็เป็นหยก บางก็เป็นงาช้าง บางบ้านที่ไม่มีกำลังทรัพย์ พอจะเป็นแผ่นไม้ พอให้ใช้แสดงตัวยามเกิดภัยหรือต้องการลำเลิกบุญคุณ บ้านสกุลหยางไม่ได้ร่ำรวยพอจะทำเช่นนั้น หยางอี้จึงไม่เคยเห็นป้ายแสดงตัวมาก่อน จนกระทั่งได้เข้าสู่วังหลวง ถึงตอนนั้นนางก็ได้เห็นป้ายหยกละลานตา จนเบื่อหน่ายเลยทีเดียว ทั้งยังมีป้ายหยกประจำตัวกุ้ยเฟยอีกด้วยล้วนแต่เป็นของนอกกาย พอนางตกตายก็เหลือเพียงวิญญาณที่กลับมาเกิดใหม่ในร่างตน ทรัพย์สินทั้งหลายที่ฝังลงในสุสาน นางพิสูจน์มาแล้วว่าไม่สามารถนำติดตัวมาได้แม้แต่อย่างเดียว ลุกขึ้นเถิด ไม่ใช่ศัตรู หยางอี้แนบหูฟังเสียงสนทนาจนเมื่อยขบ เมื่อเหยียดกายเต็มความสูง ซีกหน้าครึ่งหนึ่งจนกลายเป็นรอยสารเสือกก จู่ถูได้อย่างไร นางเบนสายตาหนีการคาดคั้นจากพี่สาว ข้ารู้ก็แล้วกัน ไม่นานคำตอบก็มาอยู่ตรงหน้า หยางอี้รู้สึกคุ้นตาองครักษ์ที่เดินตามหยางเซียนเจียวอยู่บ้าง แต่นึกไม่ออกว่าเคยพบที่ใด ชาติก่อนนางพบคนมามากนัก องครักษ์ของราชนิกุลทั้งหมดล้วนเคยผ่านตา เขาอาจจะเป็นหนึ่งในทะเลองครักษ์ของคนเหล่านั้น ทำให้พวกเจ้าตกใจแล้ว หยางเซียนเจียวคลี่ยิ้มอ่อนโยน ดูอบอุ่นเหมือนผู้ใหญ่ใจดีที่น่านับถือ ท่านอาสาม เกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะ แล้วคนเหล่านั้น เออ คนเหล่านั้นเป็นใครกัน ผู้ที่มีคำพูดล้นอกจนพลูออกมาย่อมไม่พ้นหยางหวาน นางมองสถานการณ์ตรงนั้นอย่างสับสน มือจับผ้าม่านตรงประตูรถม้า แล้วดึงความกังวล หยางอี้ขยับหลบเข้าไปในมุมเกวียน ไม่อยากแย้มหน้าเพราะเกรงจะถูกชี้ตัว โอกาสถวายบรรณาการอยู่ตรงหน้า หยางเซียนเจียวจะปล่อยผ่านไปได้อย่างไร แค่เห็นท่าทางละมุนละไมของเขา หยางอี้ก็แน่ใจในทันทีว่า เจ้านายขององครักษ์ที่หยุดขบวนพวกเขาไว้ไม่ธรรมดา พวกเขาเป็นองครักษ์ของคุณชายท่านหนึ่ง ยามนี้เจ้านายเขาเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือ เลยมาถามว่าพวกเจ้าคนใด พอจะช่วยเหลือได้บ้าง ช่วยเหลือ หยางหวานทวนคำ คิ้วขมวดเป็นปม กลางป่าเช่นนี้เหตุใด ต้องขอความช่วยเหลือจากคุณหนูเช่นพวกนางเล่า ท่านอาหมายถึง ให้พวกเราไปรับใช้คุณชายท่านนั้นหรือเจ้าคะ กล่าวจบก็ส่ายหน้า ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ พวกเรายังไม่ได้ออกเรือเลยนะเจ้าคะ คุณหนูสกุลหยางถูกสอนมาอย่างเคร่งครัดว่าไม่ควรแตะเนื้อต้องตัวบุรุษจนกว่าจะออกเรือน โดยหยางเซียนเหียนอยากให้บุตรสาวได้แต่งงานกับบุรุษที่เพียบพร้อม จึงไม่ปล่อยปละละเลยเหมือนบ้านอื่น จารีตการใกล้ชิดระหว่างหญิงสาวของเมืองหลวง เป็นคำสอนของปรมาจารย์ของจื้อที่แคว้นฮั่นรับมาปรับรับใช้ในการปกครอง ยามนี้ต้าถังถือกฎเกณฑ์อย่างฮั่น ทว่าแดนใต้ที่มีผู้คนหลากเผ่าพันธุ์ไม่มีใครใคร่ใส่ใจนัก พวกเขามีเพลงและกลอนที่หนุ่มสาวซึ่งต้องตาใช้ขับร้องเพื่อนัดพบ ริมฝั่งน้ำข้างพงไพรยามค่ำคืน ไม่รู้มีคนกี่คู่ที่หลบมาเกี่ยวพากัน การปฏิเสธของหยางหวานน่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการของหยางเซียนเจียว หยางอี้ก้มหน้ารอบยิ้ม เขาคิดว่าบิดานางเลี้ยงดูบุตรสาวอย่างทิ้งๆขว้างๆ เห็นบุรุษเป็นวิ่งเข้าหาหรืออย่างไร สีหน้าของหยางเซียนเจียวไม่ดีเท่าใด เขาไม่คิดว่าหลานสาวคนโตจะปฏิเสธในทันที จึงหันไปบอกกับองครักษ์ที่ยืนคุมเชิงอยู่ไม่ห่าง ขอข้าคุยกับหลานสาวสักครู่ อีกประเดี๋ยวจะส่งคนไปดูแลนายท่าน รบกวนแม่ทัพหยางแล้ว หยางอี้รู้ว่าผู้เป็นอาต้องการส่งพวกนางคนใดคนหนึ่งให้กับนายท่าน ดูท่าทางนอบน้อมขององครักษ์แล้ว คนผู้นั้นน่าจะมีฐานะสูงส่ง หากไม่ใช่ขุนนางระดับสามขึ้นไป ก็ต้องเป็นราชนิกุลสักพระองค์ นางจำไม่ได้ว่าปีนี้มีราชนิกุลคนใดออกจากวังบ้าง ชาติก่อนแค่ประคองสติไปจนถึงรั่วหยางก็นับได้ว่าไม่เลวแล้ว อีกห้าปีต่อจากนี้ นางต้องแต่งให้กับโซ่อ๋อง แล้วจากนั้นก็ถูกฮ่องเต้ดึงตัวไปอยู่ข้างกาย นางกลายเป็นสตรีของบุตรและบิดา ชื่อเสียงอันดีงามด่างพร้อยเพราะความมักมากของบุรุษผู้ปกครองใต้หล้า หยางอี้จำไม่ได้ว่านางผ่านน้ำครำเหล่านั้นมาได้อย่างไร อาจเพราะหลี่ลงจีพร่ำบอกรักนาง และประทานข้าวของให้มากมาย จนลืมความทุกข์ไปได้ชั่วขณะกระมัง แต่ทุกครั้งที่อยู่คนเดียวนางก็ยังเจ็บปวด เพราะคำเล่าลือของคนผู้นั้นเรื่อยไป เป็นสตรีแพทย์สยาสองสามี เป็นนางจิ้งจอกล่อลวงฮ่องเต้ เป็นกาลกินีของแคว้น เป็นกุ้ยเฟยร่มแผ่นดิน คิดถึงตรงนี้หยางอี้ก็กอดตนเองแน่น นางกวาดตามอง พิเคราะห์สถานการณ์อย่างใจเย็น หากเป็นราชนิกุลสกุลหลี่จริง นางต้องหนีให้ไกล นางซึ้งกับน้ำใจของคนสกุลหลี่แล้ว ไม่คิดว่าจะกลายเป็นตุ๊กตาให้พวกเขาชักเชิดอีก ท่านอา หมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ สาวใช้ที่ตามเกวียนข้างหลังมา ก็มากเหตุใดต้องให้พวกเราไปรับใช้เจ้านายของคนเหล่านั้นด้วย อย่างหวานขอตั้งหน้าเชิด นางรู้สึกว่าการรับใช้ผู้อื่น เสียเกียรตินัก มีเพียงสามีเท่านั้นที่นางจะยอมปรนนิบัติ หวานเอ๋อระวังปากด้วย คนผู้นั้นไม่ใช่ผู้ที่เจ้าจะจับจ้วงได้ อย่างเซียนเจียวส่งสายตาดุมองห้ามปราม คิดในใจว่าหลานสาวคนโตใช้การไม่ได้แล้ว พอหันไปมองหลานสาวคนที่สามซึ่งมองซ้ายมองขวาเหมือนตระหนก ก็รู้สึกว่าไม่ควรส่งให้โซ่อ๋อง ไม่พบคนยังแสดงท่าทางหวาดกลัวเช่นนี้ เกรงว่าถึงเวลาจะเสียเรื่อง ไต่ตองอยู่สักพัก แม่ทัพเหินหาจึงหันไปหาหลานสาวคนถัดไป หลานแปด เจ้าค่ะท่านอา หลานอี้เห็นหยางจิ้งสะดุ้งนิดๆ แต่ก็เก็บอาการได้อย่างรวดเร็วยิ่ง นางแน่ใจว่าหยางจิ้งรออยู่แล้ว แค่แซงทำเหมือนไม่ต้องการเท่านั้น บุรุษชอบเอาชนะ อย่างไรอย่างเซียนเจียว ก็ต้องส่งหยางจิ้นไปรับใช้ผู้สูงศักดิ์ เจ้าคิดว่าอย่างไร ข้า คุณหนูสกุลหยางไม่เคยถูกดุมาก่อน พอถูกหยางเซียนเจียวใช้สายตา มองมาก็คล้ายมีก้อนหินอุดอยู่ในลำคอ เพื่อเพื่อแบ่งเบาภาระท่านอาแล้ว ข้ายินดีเจ้าค่ะ หินถ่วงในอกของหยางอี้พลันเบาลง ตอบได้ดี แสดงท่าทางจำยอม ทั้งทางที่ใจลอยไปไหนต่อไหน หยางจิ้งออกจากรถม้าไปแบบนั้น หยางหวานมีสีหน้าไม่ดีนัก นางรู้สึกได้ว่าท่านอากำลังกล่าวโทษตน แต่เด็กสาวก็ไม่ทราบว่าตนทำผิดอะไร หยางซินกอดผ้าห่มแน่น ดูเหมือนเพิ่งได้สติ หลังจากหยางจิ้นออกไปแล้ว หยางอี้เอนกายพิงผนังรถม้า แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดจึงไม่สงบอย่างที่ควรจะเป็น แต่แล้วคนทั้งหมดก็ต้องสะดุ้งเมื่อหยางจิ้งที่เพิ่งลงจากรถม้าพรวดพราดเข้ามา พร้อมกับน้ำตาเต็มใบหน้า น้องแปด เกิดอะไรขึ้น พี่สาวคนโตทำตามหน้าที่ กวีกว่าส่งผ้าเช็ดหน้าให้น้องสาวเช็ดน้ำตาทว่าหยางจิ้งไม่แม้แต่จะเหลือบแล นางคว้ามือหยางอี้ไปจับ แล้วก็เอ่ยว่า น้องเล็ก ไหนท่านเรียกหาเจ้า เจ้าก็ถือว่าทำเพื่อสกุลหยางเถอะนะ ในใจหยางจิ้งไม่ยอมรับ แต่นางทราบดีว่าในท่านผู้นี้ไม่สามารถปฏิเสธ นางเป็นใครเขาเป็นใคร ดูจากราคารถม้า ที่อีกฝ่ายนั่งมาก็ทราบแล้ว หยางอี้เพเยอปากอย่างตระหนก คำยังยังไม่ทันกล่าว องครักษ์ของนายท่านผู้นั้น ก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง คุณหนูเล็ก รบกวนท่านแล้ว ท่านอาสามเล่า สิ้นคำถามอย่างเซียนเจียว ก็พรวดพราดเข้ามา สีหน้าที่เคยเรียบนิ่งแตกตื่น ราวกับไม่คิดว่าหลานสาวผู้มีใบหน้างดงามของตน จะถูกโยนลงจากรถม้า เหมือนเป็นกระสอบฟาง หลานเล็ก ในเมื่อนายท่านไม่พอใจหลานแปด ก็เหลือแต่เจ้าแล้ว คำพูดนี้ทำให้สีดาที่แตกกระจายไปไม่ถึงหนึ่งเคอประกอบกับเป็นก้อนหินอีกครั้ง หยางอี้รู้สึกตาขวากระตุก สังหรณ์บอกว่าจะเกิดเรื่อง แต่พี่สาวสามคนใช้การไม่ได้ นางจะปฏิเสธได้อย่างไร ไม่ว่าชาติก่อนหรือชาตินี้ นางก็ได้แต่ต้องตามเช็ดตามล้าง ให้พี่สาวอยู่เรื่อยไป ทว่าชีวิตบิดายังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ชาตินี้นางไม่ยอมผิดพลาดอีก นางนัดกับนายท่านผู้นั้นที่ฉางอัน ตอนนี้เพิ่งจะถึงปาโจ ถ้าไม่รับภาระนี้ ก็คงได้แต่ต้องกระโดดผาฆ่าตัวตายแล้ว เด็กหญิงขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พาข้ากลับมาทั้งที เหตุใดชะตากรรมจึงกลั่นแกล้งนักหนาเช่นนี้เล่า ท่านอา หากอี้เอ๋อทำให้นายท่านไม่พอใจ ต้องขออภัยไว้ก่อนแล้ว สีหน้าของหยางเซียนเจียวไม่สู้ดี หลานสาวที่พ้องออกเรือนล้วนแต่ใช้การไม่ได้ เขาไม่คาดหวังให้ผู้อื่นพอใจกับเด็กหญิงที่ยังไม่มีฤดูหรอก ไม่เป็นไร อาไม่โทษเจ้า ในเมื่อคนผู้นั้นบัญชา เขาได้เป็นแม่ทัพเล็กๆ จะกล้าขัดได้อย่างไร หยางอี้ลงจากรถม้า ไม่รู้ว่าในท่านผู้นั้นเป็นคนเช่นไร แต่ดูแล้วน่าจะเป็นผู้มีอำนาจที่เอาแต่ใจพอดู ทำให้นางคิดถึงบรรดาคุณชายในเมืองหลวง ที่ชอบฉุดหญิงชาวบ้านไปเป็นภรรยา ทว่าคนผู้นี้แปลกนัก พี่สาวของนางก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ โดยเฉพาะพี่แปดที่ยามนี้อายุสิบสามปี โตขึ้นจะกลายเป็นโฉมสครานที่ลือชา ทว่าบุรุษที่ผลักไข่มุกงามตกรถม้า ชวนให้คาดไม่ถึงจริงๆ เอ๊ะ หรือว่าในท่านผู้นี้จะเป็นพวกตัดแขนเสื้อเล่า พอคิดเช่นนี้ หยางอี้ก็รู้สึกเข้าเขา นางจึงสบายใจขึ้นมา วังหลวงมีขันทีที่ชอบกัดลูกท้อไม่น้อย ในสายตานางคนกลุ่มนี้ รับมือง่ายกว่าบุรุษที่ชมชอบสตรี เพราะพวกเขาจะไม่แตะต้องสตรี ดังนั้นจึงไม่มีอะไรให้นางต้องกังวล น่าเสียดายที่แต่สกุลหยางมีบุรุษน้อยเกินไป ไม่ก็หยางเซียนเจียวไม่รู้ความใน ที่นายท่านผู้นี้สื่อถึงได้พลาดการเสนอบรรณาการ จะอย่างไรก็ช่างเถิด ขอแค่นางมีที่นอนให้พักอย่างเต็มอิ่มก็พอแล้ว นายท่าน รอคุณหนูอยู่ด้านใน หยางอี้ไม่สนใจเว่ยลงชิง นางขอบคุณเขาเสร็จก็ปีนขึ้นรถมาที่เข้าร่วมขบวนมาใหม่อย่างเริงร่า แต่ทันทีที่ยกศีรษะสบตากับนายท่านตรงหน้า ก็เข่าทรุดจนแทบตกลงจากประทุนรถม้าในฉับพลัน ตัดแขนเสื้อ ขัดลูกท้ออะไรกันเล่า หากคนผู้นี้รักบุรุษในชาติก่อน เขาจะแต่งงานกับนางได้อย่างไร องค์ชายสิบแปด โซอ๋องหลี่ชิง มารดามันเถิด เทพแห่งชะตา จะรังแกท่านย่าอี้มากเกินไปแล้ว หากรู้มาก่อนว่าคนที่ต้องการช่วยเหลือคือเขา ต่อให้ต้องผลักพี่สาวทั้งสามคนออกไปรับหน้า นางก็จะทำ หรือไม่การกระโดดหน้าผาคงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าต้องพบหน้ากับสามีเก่า หยางอี้มองชายหนุ่มที่นั่งอยู่ด้านในสุดของรถม้าด้วยความรู้สึกหลากหลาย ชาติก่อนนางพบเขาเมื่อครั้งไปร่วมอภิเษกขององค์หญิงเซียนอี จากนั้นก็ได้รับสมรสพระราชทานจากฮ่องเต้ที่อู่ฮุ่ยเฟยเป็นผู้สานวาสนา กลายเป็นสามีภรรยา ผูกผมสมัครรักใคร่กันยิ่ง หลี่ชิงเป็นโอรสองค์ที่สิบแปดของหลี่หลงจีกับอู้ฮุ่ยเฟย ฐานะในวังหลวงไม่สูงไม่ต่ำ เขามีพี่น้องร่วมอุทรก็คือ องค์ชายหลี่อี องค์ชายสิบห้าหลี่เหมิน องค์ชายยี่สิบเอ็ดหลี่ฉี องค์หญิงซางเซียน องค์หญิงเซียนอี องค์หญิงไทฮวา ทว่าองค์ชายเก้า องค์ชายสิบห้า และองค์หญิงซ่างเซียน ฉากไปตั้งแต่เล็ก ยามนี้พี่น้องร่วมมารดาของหลี่ชิง จึงเหลือเพียงแค่สี่คน อู่ฮุ่ยเฟย มารดาเขาเป็นชายาที่โอรสสวรรค์โปรดปราน ชาติตระกูลสูงส่ง เพราะนางเป็นหลานสาวของอู่เจ้อเทียน น่าเสียดายที่สตรีวังหลัง ต้องทานคลื่นลม จนไม่อาจเคียงข้างสามี จนแก่เฒ่าได้ ในปีที่อู้ฮุ่ยเฟยสิ้นพระชนม์ ฮ่องเต้สมนัสยิ่งนัก สั่งไว้ทุกทั่วเมืองหลวง อีกไม่กี่ปีถัดมาหลี่หลงจีก็แต่งหยางอี้เข้าวังเป็นกุ้ยเฟย พอเคยถูกเลี้ยงดูภายใต้ปีกของอู้เจ้อเทียน หลี่หลงจีจึงไม่คิดแต่งตั้งฮองเฮาที่จะควบคุมโอรสของตนในอนาคต แม้ไม่ได้มีอักษรชานชัด แต่หยางอี้พบว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการยกอำนาจให้กับสตรี ชายาในวังหลังสำหรับเขาก็คือเครื่องประดับ ไม่ต่างกับทองคำหรือผ้าไหม ที่ใช้แสดงความรุ่งโรจน์ของตน อยากได้ก็แย่งชิง เบื่อหน่ายก็ทอดทิ้ง หยางอี้กลืนก้อนขมลงคอ ความสัมพันธ์ของนางกะหลี่ชิงซับซ้อน เดิมตั้งมั่นว่าตนจะเป็นชายาเอกข้างกายโซ่อ๋อง ไปจนสิ้นลมหายใจ ไฉนเลยจะคิดว่าพ่อสามีหมายตาตน ความสัมพันธ์อันคลุมเครือนี้เป็นจุดกำเนิดของคำสาปแช่งจากผู้คน กองโคลนท่วมท้น จนนางไม่อาจว่ายหนี ได้แต่จมลึกอยู่ในวังวนอันไร้ที่สิ้นสุด ถูกเรียกต่อท้ายว่าหวน โดยมีชั้นไขมันหรือวงแหวนติดตัว ช่วงนั้นนางกินดีอยู่ดี ต้องต้อนรับราชทูตจากไกลแคว้น ไม่ได้พักจนอวบอ้วน หากไม่รู้ว่าความเจ้าเนื้อนั้นไปขัดตาผู้ใด นับตั้งแต่นั้นพวกเขาก็เรียกนางว่ากำไลหยก ไม่ใช่คำยกย่อง แต่เป็นคำเหยียดหยัน หมิ่นรูปลักษณ์ที่แปรเปลี่ยน เมื่อเวลาผ่านผ่านมิได้งดงามจนพากาต้องละอายเหมือนวัยสาว หลี่หลงจี้บอกว่าจะปกป้องนาง แต่ท้ายที่สุดเขาก็ดับลมหายใจนางด้วยรับสั่ง ที่เคยกล่าวว่าจะดูแล หยางอี้ลอบยิ้มหยัน แววตามีรอยหยันเหยียบ พาดผ่านกว่าจะถูกกลืนหายไป ใต้ความเฉยชาขณะคุกเข่าคารวะหลี่ชิง ข้าน้อยหยางอี้ มาคอยรับใช้ตามคำสั่งของนายท่านเจ้าค่ะ อืม การตอบรับอย่างขอไปทีของอีกฝ่ายทำให้เด็กหญิงใจชื้น ดูท่าเขาน่าจะต้องการกลั่นแกล้งหยางเซียนเจียว ให้หัวหมุนเท่านั้น คงไม่ได้ตั้งใจให้ใครอยู่รับใช้อย่างจริงจัง ไม่บ่อยครั้งที่ราชนิกูลออกมาท่องเที่ยวภายนอกจะขอความช่วยเหลือจากขบวนเดินทางโดยเฉพาะคนที่เดินทางมาจากทางใต้ซึ่งไม่รู้ว่าดีเลวหยางอี้คิดเรื่องนี้อยู่สักพักแต่แต่ขบไม่แตกถึงอย่างนั้นอาสามจะปล่อยโอกาสเอาใจโซ่อ่องไปได้อย่างไรหลี่ชิงเป็นโอรสของพระชายาที่ฮ่องเต้รักยิ่งหลายปีก่อนเขาฉายแววโดดเด่นจนหลี่หลงจีมอบนามว่าโซ่ให้ถึงอย่างนั้นเขาก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเพราะเหนือศีรษะยังมีพี่ชายอีกหลายคน เท่าที่นางจำได้ราชสำนักยามนี้แบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งคือสนับสนุนรัชทายาทหลี่อิง อีกฝั่งสนับสนุนองค์ชายสิบแปดฝั่งหนึ่งคือสกุลเจ้าของเจ้าหลี่เฟยที่ถูกปลดไปเมื่อหลายปีก่อนอีกฝั่งคือสกุลอูของฮุ่ยเฟยผู้น่าจะอยู่เบื้องหลังความตายของเจ้าหลี่เฟย ชาติก่อนหยางอี้ไม่ได้สนใจความเป็นไปในราชสำนักแต่พอทบทวนดีๆแล้วการลงใต้ของหลี่ชิงในยามนี้ก็ถือว่ามีเหตุผลเร่งสมัครพรรคพวกเพื่อพร้อมปลดรัชทายาทสายธารกำลังไหลไปทางสกุลอูต้องเร่งกอบโกยก่อนลมจะพัดเปลี่ยนทิศ สกุลใดในวังหลวงไม่ต้องการอำนาจสูงสุดบ้างหลี่หลงจีครองราชย์จนผลัดฮองเฮาไปแล้วสองพระองค์หลายคนน่าจะคอยให้เขาแต่งตั้งอู่ฮุ่ยเฟยเป็นมารดาแผ่นดินคนต่อไป ได้เลยจะทราบว่าสตรีผู้นั้นไม่อาจอยู่ถึงวันที่สกุลอู่รุ่งเรืองอีกทั้งเงาของอู่เจอเทียนยังค้ำอยู่บนศีรษะของฮ่องเต้ต่อให้รักใคร่อู่ฮุ่ยเฟยขนาดไหนหลี่หลงจีก็ไม่คิดยกอีกฝ่ายเป็นฮองเฮา แต่หยางอี้จะเอ่ยอะไรได้จบจนสิ้นชีวิตก็เป็นได้แค่หยางกุ้ยเฟย คอยอยู่สักพักใหญ่หลี่ชิงก็ไม่มีท่าทีใดเป็นหยางอี้ที่เริ่มกระสับกระส่ายเพราะเอาใจไม่ถูกนางใช้ความกล้าที่มีอยู่น้อยนิดยกใบหน้าขึ้นสบดวงตาล้ำลึกของอดีตสามีแล้วเอ่ยถ้าถ้าถ้าในท่านไม่โปรดข้าน้อยจะกลับไปบอกท่านอาว่า ท่านไม่ต้องการคนปฏิบัตินะเจ้าคะ หยางอี้เตรียมถอยลงจากรถม้าแผ่นหลังของนางสัมผัสม่านประตูที่ใช้ผ้าไหมราคาแพงกว่าอาภรณ์ที่พี่สาวคนโตของนางสวมใส่ แต่ยังไม่ทันได้ก้าวขาลงไปคนที่อยู่ในรถม้าก็เอื้อมมือมาดึงข้อมือนางแล้วลากเข้าไปด้านในแทน ข้าบอกเจ้าตั้งแต่เมื่อไร ว่าไม่ต้องการคน เด็กหญิงอ้าปากค้าง ท่านไม่ได้ต้องการสร้างความลำบากใจให้หยางเสียนเจียวเท่านั้นหรือ ขอขออภัยด้วยเจ้าค่ะ เป็นข้าน้อยที่ถือดีคิดเอาเองเห็นว่านายท่านไม่ตอบรับจึงคิดว่าท่านไม่พอใจ หลี่ชิงคิ้วกระตุกเขายกมืออีกข้างลูบคางมองเด็กหญิงในชุดผ้าป่านสีขาวอย่างพิจารณา พี่สาวของนางเลือกผ้าไหมสีขาวไว้ทุกข์แต่นางกลับเลือกผ้าป่านที่มีราคาต่ำกว่าแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูอันมากล้น มากจนเกินความจำเป็นปลายนิ้วของชายหนุ่มนิ่งค้างอยู่ครู่หนึ่งในใจรู้สึกแปลกพิกลเด็กอายุสิบขวบจะคิดละเอียดถี่ถ้วนเช่นนี้ได้เลยหรือ ข้าพอใจหรือไม่พอใจ ให้รอคำข้า เจ้าอย่าได้ตัดสินเอาตามใจ แม้จะยังติดใจสงสัย แต่ปากก็ตอบคำ ข้าน้อยผิดไปแล้วเจ้าค่ะ นายท่านโปรดวางใจ อีเอ๋อจะไม่ผิดซ้ำสอง ดวงตาของโซ่อ๋องมีรอยล้ำลึกพาดผ่านสรรพนามแทนตัวของนางทำให้เขารอบยกยิ้มมุมปาก อาภรณ์ของนางตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเขาไม่รู้ แต่ท่าทางการอ้อนเช่นนี้ ดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติมาตั้งแต่กำเนิด อย่างอี้คงไม่รู้ว่า ดวงตาดอกท้อของนางทำให้ผู้คนถูกล่อลวงได้อย่างง่ายดาย ต่อให้นางไม่ทำอะไร ผู้อื่นก็ใจร้ายกับนางไม่ลง ช่างเป็นเด็กหญิงที่ทำให้คนยากปฏิเสธเสียจริง เว่ยหลงชิง แจ้งกับแม่ทัพหยางว่า ข้าพอใจคนหนูเล็กมาก ต้องการให้นางอยู่รับใช้ หยางอี้เบิกตากว้าง ปากอ้าค้าง ใจอยากร้องว่าไม่ทว่าชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์กลับเลิกคิ้วเมื่อเห็นท่าทีแข็งขืน ไม่ทราบว่าคุณหนูเล็ก มีข้อโต้แย้งใดหรือ เด็กหญิงกลืนถ้อยคำโต้เถียงลงคอ นางเม้มริมฝีปาก จนกลายเป็นเส้นตรง ท่วงท่าทางกายไม่ยินยอม แต่น้ำเสียงกลับนอบน้อมยอมจำนน ไม่มีเจ้าค่ะ นายท่านพอใจในตัวข้าน้อย นับเป็นวาสนาสกุลหยางแล้ว หลี่ชิงหัวเราะในลำคอ กล่าวเช่นนี้แปลกนัก คุณหนูเล็กทราบหรือไม่ว่าข้าเป็นใคร หยางอี้ชะงัก มีเพียงนางที่รู้จักเขาในชาติก่อน ชาตินี้เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้พบพาน นางรู้จักเขาไม่ได้ ไม่มีทางที่องค์ชายสิบแปดกับคุณหนูเล็กสกุลหยาง จะพบกันที่แดนใต้ได้เลย มีได้เจ้าค่ะ ท่านอาไม่ได้กล่าว ข้าน้อยเพียงคาดเดาจากท่าทางของท่านอาเท่านั้น ไม่ว่าท่านเป็นผู้ใดล้วนแต่เป็นวาสนาที่ได้พบพาน ทั้งปฏิเสธว่าหยางเซียนเจียวไม่ได้หลุดปากบอกความลับ และยกย่องบารมีของอีกฝ่าย หยางอี้นึกชื่นชมตนเองในใจ อย่างน้อยวังหลวงก็หล่อหลอมให้นางเป็นคนช่างเจรจา รู้รักษาตัวรอด กล่าวได้ดี หยางเซียนเยี่ยน สอนบุตรสาวได้ยอดเยี่ยมนัก คำเพลยของหลี่ชิงทำให้หยางอี้รู้สึกคล้ายเป็นวัวสันหลังว่าคำตอบของนางไม่สมควรออกมาจากปากคนหนูจวนผู้ว่าการเมืองเล็กๆได้เลย แต่นางไม่พูด ฟ้าไม่เอ่ย ถวยเทพไม่ร้อง ผู้ใดจะรู้ได้เล่า ใต้หล้านี้มีเรื่องอัศจรรย์อย่างการกลับมาเกิดใหม่ที่ไหน บอกความจริงไปก็มีแต่คนกล่าวหาว่านางเป็นบ้า นางก้มหน้าต่ำ อีเอ๋อไม่กล้ารับคำชมจากนายท่าน ข้าชื่นชมคนมีความสามารถแปลกที่ใด เจ้าเองก็เชิดหน้ารับบ้างเถิด เอาแต่ก้มหน้าเช่นนี้ จะมองแผ่นฟ้าได้อย่างไร องค์ชายสิบแปดกล่าวอย่างเป็นในลูบไปคางมองเด็กหญิงที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าอย่างเพลินใจ หยางอี้ตัวสั่นแผ่นฟ้าของหลี่ชิงก็มีอีกความหมายก็คือราชบัลลังก์โซอ๋องหวังราชบัลลังก์ของฮ่องเต้หรือเหตุใดชาติก่อนนางจึงไม่เคยรู้สึกเช่นนั้นเลย แม้จะตระหนกแต่หยางอี้ก็ตอบกลับด้วยเหตุผลใช้คำสอนจากปรมาจารย์เหล่าจือเข้าต่อก่อนด้วยอย่างไรก็เก็บงำความสามารถที่ติดมาจากชาติก่อนไม่มิด พลาดแล้วก็พลาดเลยแต่นิสัยอย่างหลี่ชิงคงไม่ปากเปราะบอกผู้อื่น นายท่านแผ่นฟ้าอยู่สูงเกินไปเจ้าค่ะข้านั้นเป็นเพียงปุถุชนเดินดินเป็นฝุ่นที่สักวันยอมหวนคืนสู่พื้นปฐพีมีก้าโบยบินเกินกว่ายอดไม้ใดหลี่ชิงเค้นเสียงหนัก คุณหนูเล็กตั้งแต่ก้าวเข้ามาบนรถม้าคันนี้ ชีวิตเจ้าก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ข้าน้อยทราบดีเจ้าค่ะถึงอย่างนั้นข้าน้อยก็เป็นเพียงธุลีใต้เท้าของนายท่านเท่านั้น แต่แต่คอยรองรับมิอาจหาญกล้าโบยบินสู่ฟ้าพร้อมท่านได้ เขาพูดถูกทุกอย่างต่อให้หยางเซียนเจียวจะบีบบังคับส่งนางให้กับเขาโดยไม่เต็มใจแต่คนในขบวนก็เห็นแล้วว่าคุณหนูสกุลหยางอยู่กับนายท่านผู้นี้บนรถม้าแบบสองต่อสองชื่อเสียงของนางเสื่อมเสียแล้วเมื่อถึงพิธีปักปิ่นก็ได้แต่ต้องแต่งให้กับเขาเท่านั้นเป็นคนของเขาติดตามเขาไม่ว่าเขาปรารถนาสิ่งใดก็ได้แต่ต้องทำตามชะตาชีวิตถูกกำหนดคราวนี้ทำให้หยางอี้อยากโขกศีรษะกับต้นไม้ให้ตายตายไปเสีย ทว่าชีวิตของบิดายังต้องรักษาคำสัญญาที่มอบให้ผู้ช่วยเหลือท่านนั้นยังต้องทำตามคำลือก็แค่น้ำคลำนางไม่เห็นคำสำคัญใดๆ ยามนี้ก็แค่พายเรือตามน้ำ ถึงฉางอันเมื่อใดนางจะขอให้นายท่านผู้นั้นช่วยเหลือจากเงื้อมือมาร คนของเขาหรือ นางสาบานเป็นคนของผู้อื่นไปก่อนแล้วจะยังเป็นคนของเขาได้อย่างไรชาตินี้ข้าจะไม่ย่ำซ้ำรอยเดิมเด็ดขาด จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้วสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ